ร มหาทาน ลำปาว ไดโนเสาร์ สัตว์โลกล้านปี คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบทับหนึ่ง ถนนเกษตรสมบูรณ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ และ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด สวท.กาฬสินธุ์ วิทยุอารมณ์ดี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ เพื่อถวายความอาลัย และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดิฉัน ปณิดาก้อนแก้ว จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินรายการ เริ่มต้นกันที่ช่วงแรกกับช่วงของภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
บนผืนแผ่นดินอุตรดิตถ์ เมืองแห่งตำนานพระยาพิชัยดาบหักและวิถีชีวิตริมฝั่งน้ำน่าน ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา ประสบกนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข เสมือนหยาดฝนชโลมใจแก่ประสบกนิกรในทุกพื้นที่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด รอยพระบาทแรกแห่งความสิริมงคลได้จารึกลง เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร ณ ที่ว่าการอำเภอลับแล และเสด็จไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ ท่ามกลางเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งจังหวัด ในยามที่ราษฎรทุกข์ยาก พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอุทกภัย ที่บ้านงอมศักดิ์ ตำบลท่าแฝก อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ความห่วงใยในวันนั้น เปรียบเสมือนขวัญและกำลังใจสำคัญที่ทำให้ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ลุกขึ้นมาต่อสู้และก้าวข้ามผ่านวิกฤตมาได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างเขื่อนสิริกิติ์ และต่อมาในวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทั้งสองพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเขื่อนสิริกิติ์และโรงไฟฟ้าอย่างเป็นทางการ ซึ่งสิริกิติ์นำพระราชทานนี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่มเย็น เป็นดั่งสายน้ำแห่งชีวิตที่หล่อเลี้ยงประสบกนิกรในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ภาคกลางสืบมา พระมหากรุณาธิคุณยังส่งไปถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในการเสด็จพระราชดำเนินมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรต้นมเหสัก ณ อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมพระราชทานพระราชสาวนีอันล้ำค่า ซึ่งมีใจความว่า ให้ช่วยกันบำรุงดูแลรักษาต้นสักใหญ่ ให้มีอายุยืนนานเท่าที่จะทำได้ ซึ่งยังคงสถิตอยู่ในหัวใจของเจ้าหน้าที่ และประสบกนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ในการร่วมกันรักษาผืนป่าให้สมบูรณ์ นับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกรอยพระบาทที่ทรงย่างก้าวในจังหวัดอุตรดิตถ์ คือสายใยแห่งความผูกพันที่หล่อหลอมให้ประสบกนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระบารมี พระแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตลอดไป
ภาพเก่าเหล่านี้ยังคงตราตรึงในหัวใจ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ตราบชั่วนิรันดร์ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนสิริกิติ์และโรงไฟฟ้าอย่างเป็นทางการ ไปติดตามวันประวัติศาสตร์ที่จารึกในหัวใจประสบนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ในช่วงตามรอยพระเมตตาค่ะ
ช่วงตามรอยพระเมตตา
ปราการสันดินขนาดใหญ่ทอดตัวยาวกว่า แปดร้อยสิบ เมตร กั้นแม่น้ำน่าน บริเวณเขาผาซ่อม ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ บ่งบอกถึงสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติของไทย เขื่อนสิริกิติ์ ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รัฐบาลไทยโดยกรมชลประทานกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติ ได้เริ่มต้นโครงการก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ ภายใต้ชื่อเขื่อนผาซ่อมตามโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำน่าน เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและขาดแคลนน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหลักของประเทศ เขื่อนแห่งนี้ถูกออกแบบเป็นเขื่อนดินแกนดินเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ความจุของอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อกักเก็บน้ำจากแม่น้ำน่าน สร้างประโยชน์แก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำน่าน และลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้เป็นอย่างดี ถือเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประสบการนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งต่อมาได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขนานนามว่าเขื่อนสิริกิติ์ อันหมายถึงสิริและมงคลแห่งพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของปวงชนชาวไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ คือวันประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ในหัวใจประสบการนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ ด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ไปทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนสิริกิติ์และโรงไฟฟ้าอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางเสียงถวายพระพรที่ดังสะท้อนไปทั่วหุบเขา สองพระองค์ทรงทอดพระเนตรความสำเร็จของโครงการที่จะเปลี่ยนชีวิตประสบการนิกรชาวไทยไปตลอดกาล นับเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนจนมาถึงปัจจุบัน
เขื่อนสิริกิติ์หรือเดิมชื่อเขื่อนผาซ่อม เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยกรมชลประทานและถ่ายโอนให้กับกฟผ.ในเวลาต่อมานะครับ วัตถุประสงค์หลักขณะนั้นก็คือการกั้นแม่น้ำน่านที่ไหลเชี่ยว เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำน่านและลุ่มน้ำเจ้าพระยา เขื่อนแห่งนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสาม เมตรนะครับ มีความยาว แปดร้อยสิบ เมตร มีความจุกักเก็บถึง เก้าพันห้าร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ถือเป็นวิศวกรรมชิ้นเอก ที่เป็นเขื่อนดินถมแกนดินเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราชาวกฟผ.และชาวอุตรดิตถ์มาจนถึงปัจจุบันครับ ถือเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่พวกเราชาวกฟผ.ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่อเขื่อนแห่งนี้ว่า เขื่อนสิริกิติ์ ตามพระนามาภิไธยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การได้รับพระราชทานพระนามอันเป็นมงคลนี้ เป็นประดุจขวัญและกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคน ตระหนักเสมอว่าเรากำลังดูแลเขื่อนของแม่ เพื่อเลี้ยงดูพระสกนิกรของพระองค์ท่านครับ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถือเป็นประวัติศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนสิริกิติ์และโรงไฟฟ้าอย่างเป็นทางการ ภาพที่พระองค์ท่านทอดพระเนตร สายน้ำที่ไหลจากเขื่อน และมีพระสกนิกรเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น เป็นเครื่องยืนยันว่าเขื่อนแห่งนี้คือของขวัญล้ำค่าที่พระองค์ท่านมอบให้แก่ปวงชนชาวไทย เพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำอย่างยั่งยืนครับ ประโยชน์ของเขื่อนสิริกิติ์เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของภาคกลางครับ โดยแบ่งเป็นสามด้านหลักก็คือ ด้านแรกนะครับการบริหารจัดการน้ำ เราส่งน้ำเพื่อการเกษตรในลุ่มน้ำน่านและลุ่มน้ำเจ้าพระยา ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ล้านไร่ ช่วยให้เกษตรกร ทำนาปรังและปลูกพืชฤดูแล้งได้ ประการที่สองครับการผลิต พลังงานไฟฟ้า โรงไฟฟ้าเขื่อนสิริกิติ์ ผลิตพลังงานไฟฟ้าสะอาดช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าของประเทศโดยเป็นพลังงานที่สะอาดสามารถเดินเครื่องได้ทันทีที่เกิดความต้องการใช้ไฟฟ้าอย่างเร่งด่วนครับ และประการที่สามบรรเทาอุทกภัย ในฤดูน้ำหลาก เขื่อนจะทำหน้าที่เป็นแก้มลิงขนาดยักษ์ ช่วยชะลอน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ ไล่ลงไปจนถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ พวกเราชาวเขื่อนสิริกิติ์ได้น้อมนำพระราชดำรัสของสมเด็จพระพันปีหลวง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า เขื่อนสิริกิติ์จึงไม่ได้ทำหน้าที่แค่กั้นน้ำ แต่เราทำงานร่วมกับชุมชนในการปลูกป่า ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ และดูแลระบบนิเวศ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำที่ไหลลงเขื่อน เป็นน้ำที่สะอาดและเพียงพอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เรายังคงมุ่งมั่นเดินตามรอยพระยุคลบาทในการบริหารจัดการน้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้สายน้ำจากพระนามาภิไธยสิริกิติ์นี้ สร้างความชุ่มเย็นและหล่อเลี้ยงรอยยิ้มของคนไทยตลอดไปครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เขื่อนสิริกิติ์ได้ทำหน้าที่เป็นหัวใจของลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยความจุมากกว่า เก้าพันห้าร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรช่วยส่งน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมในลุ่มน้ำน่านและลุ่มน้ำเจ้าพระยาให้ชาวไทยได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่าสะท้อนถึงแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ทรงตระหนักว่าหากปราศจากป่าน้ำย่อมเหือดแห้งไปทรงส่งเสริมโครงการป่ารักน้ำเพื่อให้ราษฎรอยู่ร่วมกับป่าอย่างเกื้อกูลการรักษาต้นน้ำน่านที่ไหลเข้าสู่เขื่อนสิริกิติ์จึงเป็นการรักษาลมหายใจของคนไทยทั้งประเทศตามพระราชปณิธาน เขื่อนสิริกิติ์ไม่เพียงแต่เป็นเขื่อนที่ยิ่งใหญ่แต่คืออนุสรณ์แห่งพระเมตตาความรักและความห่วงใยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย น้ำทุกหยดที่ไหลผ่านเขื่อน พลังงานไฟฟ้าทุกหน่วยที่ส่งออกไป คือสายใยแห่งพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่มีวันเหือดแห้งไปจากแผ่นดินไทย ตราบนิจนิรันดร์
นี่คือพระเมตตา ความรัก และความห่วงใย ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีต่อพสกนิกรชาวไทย ช่วงนี้ไปติดตามสารคดี มเหศักดิ์ใต้ร่มพระเมตตา สมเด็จพระพันปีหลวง ในช่วง สานต่อพระราชปณิธานค่ะ
ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
ท่ามกลางผืนป่าในอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์มีต้นไม้ใหญ่ยืนตระหง่านคู่แผ่นดินไทยมานานนับพันปี นั่นคือมเหสักต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในทรัพยากรธรรมชาติอันทรงคุณค่าที่ได้รับการยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่งสุดยอดต้นไม้มหัศจรรย์ของประเทศไทย ต้นมเหสักมีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ถูกค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ลำต้นมีเส้นรอบวง สิบจุดสองสอง เมตรและมีความสูง สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมตร แม้ส่วนยอดจะเคยได้รับความเสียหายจากพายุแล้วก็ตาม แต่ลำต้นยังคงมีความแข็งแรงสมบูรณ์ ต้นสักใหญ่แห่งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรต้นสักใหญ่ ณ อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ด้วยพระองค์เอง ในโอกาสนั้นพระองค์ได้พระราชทานพระราชสวนีว่าให้ช่วยกันบำรุงดูแลรักษาต้นสักใหญ่ให้มีอายุยืนนานเท่าที่จะทำได้ จากพระราชสวนีของพระองค์ท่านเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งคณะกรรมการดูแลรักษาต้นสักใหญ่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ส่งผลให้ต้นมเหสักยังคงเจริญเติบโตและมีสภาพสมบูรณ์จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ภายในบริเวณเดียวกันยังมีต้นสักสมเด็จซึ่งเป็นต้นสักที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลูกไว้เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งปัจจุบันเติบโตแข็งแรงและเป็นแม่ไม้สำคัญของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้
ครับ สถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่ ของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ สมเด็จพระพันปีของพวกเรานะครับที่ท่านได้ ทรงเสด็จส่วนพระองค์นะครับเพื่อที่จะมา ทอดพระเนตร ต้นสักใหญ่นะครับซึ่งเป็นต้นสักใหญ่ที่สุดในโลกที่ท่าน เชื่อมั่นว่าอย่างนั้นณขณะนั้นนะฮะ แล้วก็ ศาลาตรงนี้ก็เป็นศาลาที่ท่าน ทรงงานนะครับ ก็คือแต่ว่าในส่วนของศาลาเนี่ยทางทาง ต้นสักใหญ่อุทยานต้นสักใหญ่ได้ได้ปรับปรุงขึ้นมานิดหน่อยครับ ส่วน เก้าอี้ทรงงานกับ โต๊ะทรงงานเนี่ย ก็เป็นของเดิมที่เราได้ บูรณะ นะครับที่เราได้ปรับปรุงก็คือทำการทา สีทาอะไรให้มันสวยงามให้มันดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับก็คือในส่วนนี้นะครับที่ว่า สมเด็จท่านได้เสด็จทอดพระเนตรแล้วก็มีการ รับสั่งนะครับมีพระราชสวนีนะครับให้ ทาง เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ณขณะนั้นนะครับ ได้มีการดูแลนะครับได้มีการดูแลและทีเนี้ย ทางกรมป่าไม้ก็สนองพระปณิธานของท่านนะครับ ตั้ง ออกคำสั่งจัดตั้งคณะกรรมการ นะครับมีคณะกรรมการมาดูแล นะครับต้น สักใหญ่ต้นนี้นะครับ ก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางของมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับท่านอาจารย์ ชูพงศ์นะครับท่านศาสตราจารย์ชูพงศ์นะครับแล้วก็ท่านที่มีความสามารถและก็มีความชำนาญอีก เยอะมากมายจำนวนคณะกรรมการนี่มีสิบสี่คน นะครับสิบสี่ท่าน นะครับตามคำสั่งของกรมอุทยานซึ่ง มีการดูแลรักษาใส่ใส่ปุ๋ยตามตามท่อครับให้น้ำระบบน้ำหยดนะครับซึ่งให้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ทุกสิบห้าวันนะครับเป็นการดูแลรักษาเสริมรากเสริมอะไรให้มันดูดีซึ่ง ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของท่าน นะครับที่ได้ ถ่ายทอดที่ได้ มีพระราชสาวดีให้ดูแลฉะนั้นในในในที่ว่าราชสาวดีให้ดูแลต้นสักใหญ่ต้นนี้ ก็เกิดทำให้กรมกรมป่าไม้ณขณะนั้นนะครับมีการ รู้สึกภาคภูมิใจนะครับก็เลยจัดตั้งคณะกรรมการให้ดูแลต้นสักต้นนี้ให้คงอยู่นี้ตลอดเวลานะครับซึ่ง ซึ่งทำให้ ประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ย มีโอกาส ชั่วลูกชั่วหลานนะครับที่มาเห็น ที่มาเห็นที่มาชมต้นสักต้นใหญ่ที่สุดในโลกต้นนี้นะครับ ทำให้ให้ให้ประเทศไทยของเรานะครับทำให้จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว เป็นอย่างมากเลยครับ
ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง ต้นสักใหญ่แห่งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้อีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชทานนามว่ามเหสัก ซึ่งหมายถึงเทวดาผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พสกนิกรชาวไทย มเหสักมิใช่เป็นเพียงต้นไม้ใหญ่แห่งผืนป่าอุตรดิตถ์ แต่หากเป็นสัญลักษณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณ และสายใยแห่งความผูกพัน ที่จะยังคงอยู่คู่แผ่นดินไทย ตราบชั่วนิรันดร์
จากพระราชสวนีของพระองค์ทำให้มเหสักกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณและสายใยความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับธรรมชาติส่งผลให้ต้นมเหสักยังคงเจริญเติบโตและสมบูรณ์จนถึงปัจจุบัน คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ จังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนโครงการตามพระราชดำริและโครงการตามพระราชสวนีและเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อนำประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์เข้ารับการฝึกอบรมในการเรียนรู้พระราชกรณียกิจ ศึกษาดูงานนอกสถานที่และเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร โดยโครงการดังกล่าวมีกำหนดจำนวนสี่ครั้งซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และครั้งที่สี่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยภายใต้การอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถปฏิบัติภารกิจด้วยความสงบสมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียง และทั้งหมดนี้คือรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง ทุกท่านสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ ดิฉันปณิดากรแก้วจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุตรดิตถ์สวัสดีค่ะ